ให้ตัวเองหน่อยครับ แล้วนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีชื่ออะไรครับ โอ้โห ขอผอตบมือให้ผอหน่อยครับ สอนเด็กดีมากนะฮะ นะครับ ก็เป็นธรรมเนียมการปฏิบัตินะครับ ก็คือท่านนายกนะครับ รัฐมนตรีนะครับ ก็จะมีคำขวัญวันเด็กในปีนี้ น้องๆทุกคน จำกันได้ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ที่สาม โอ้เก่งมากตบมือกันหน่อยครับ นะครับ พี่ไก่นะครับเชื่อว่านะครับกิจกรรมต่างๆนะครับที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับจะทำให้เด็กและเยาวชนนะครับได้ความรักนะครับความอบอุ่นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่นะครับและจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงหน้าที่ความสำคัญนะครับในบทบาทของตนเองนะครับที่มีต่อ ครอบครัวชุมชนนะครับและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับโดย ช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับเทศบาลสี่ก็มีการจัดวันเด็กนะครับแต่ไม่เพียงพอนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับน้องๆนะครับที่อยู่บริเวณ โรงเรียนนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับไปร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับของทางสภานะครับเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับโดยท่านประธานสภานะครับได้จัดงานวันเด็กวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับที่บริเวณโรงเจประปานะครับ มีของขวัญของรางวัลตุ๊กตานะครับมากมายนะครับไปร่วมร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันเสาร์นะครับ จะเป็นงานวันเด็กของทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับเราจัดอยู่เวร น้องๆครับ น้องๆทราบไหมครับงานวันเด็กของเทศบาลปีนี้จัดที่ไหน โอ้โหเก่งมากเลยตบมือเลยครับ นะครับ ปกตินะครับจะจัดอยู่ตรงสวนสาธารณะโรงยิมเนเซียมนะครับพี่ไก่มองดูว่าสถานที่คับแคบเกินไปนะครับปีนี้ก็เลยมาจัดงานวันเด็กนะครับอยู่ที่บริเวณริมเขื่อนรัชประชาพัฒนานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับทาง ทหารนะครับกรมการทหารช่างนะครับเอายุทโธปกรณ์นะครับเอาเครื่องจักรนะครับขนาดใหญ่มาตั้งอยู่กลางถนนเลยนะฮะน้องๆบอกคุณพ่อคุณแม่เตรียมโทรศัพท์ไปด้วยนะครับไปถ่ายรูปด้วยนะครับนะครับ จะได้สร้างความสนุกสนานกันนะครับแล้วก็มีร้านค้านะครับทั้งเอกชนทั้งภาครัฐนะครับนำอาหารนำนำน้ำดื่มนะครับมาบริการน้องๆนะครับในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมที่สนุกสนานด้วยนะครับแล้วก็มีของขวัญของรางวัลหิวก็ดื่มน้ำกินอาหารกันนะครับก็มีความสุขกันทั้งวันเลยนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ตัวพี่ไก่นะครับพร้อมกับทางฝ่ายบริหารของทางเทศบาลนะครับ แล้วก็ทางท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ มีความตั้งใจนะครับที่จะอยากจัดงานวันเด็กให้น้องๆมีความสุขและรอยยิ้มนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นของวันเสาร์นะครับ ช่วงประมาณหกโมงเย็นก็จะมีงานวันเด็กอยู่บริเวณบ้านไร่น้องๆทราบไหมครับว่าวันวันเสาร์ช่วงเย็นมีงานวันเด็กที่ตรงไหน อ๋อ ตอบกันถูกหลายข้อนะ แต่เดี๋ยวพี่จะเฉลยให้ก่อน วันเสาร์นะครับ ช่วงหกโมงเย็นนะครับ บริเวณโรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งนะครับสวนสาธารณะนะครับ จะมีงานวันเด็กของทางสภานะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรีไปจัดงานวันเด็กให้นะครับ เพื่อพี่น้องๆนะครับ ที่อยู่เขตทางบ้านไร่ได้ของขวัญของรางวัลไม่ทั่วถึงก็จะได้ของขวัญของรางวัล น้องๆก็ไปร่วมสนุกกันได้นะครับ รวมถึงนะครับ ลืมไม่ได้เลยนะครับ วันเสาร์นะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร พระธรรมปัญญาภรณ์นะครับ ท่านจัดงานวันเด็กในบริเวณชุมชนของวัดมหาธาตุนะครับท่านนะครับมอบทุนทรัพย์นะครับ ทุนการศึกษา นะครับ รวมถึงนะครับ ของขวัญของรางวัลมากมายนะครับ ยังไงน้องๆก็อย่าบอกอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้มาเที่ยวงานวันเด็กของทางในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ในโอกาสวันเด็กแห่งชาตินะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นทรัพยากรนะครับที่สำคัญของประเทศชาตินะครับ จงเตรียมตัวนะครับ ให้พร้อมกับภาระอันยิ่งใหญ่ของพวกเรานะครับ น้องๆครับ ภาระอันยิ่งใหญ่ของพวกเราคืออะไรครับ การเรียนหนังสือนะครับ ต้องเรียนหนังสือให้เก่งนะครับ ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็คิดเป็นนะครับทำเป็นนะครับ โดยตอนนี้นะครับ โรงเรียนเทศบาลสี่แห่งนี้นะฮะ มีทั้งวิชาการนะครับ ที่ทันสมัยนะครับ กีฬาก็ส่งเสริมนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ การกล้าแสดงออกมากมายนะครับ พี่ไก่เชื่อมั่นว่าน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ จะ พร้อมกับการที่จะไปเรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะไปพัฒนาประเทศชาติของพวกเราต่อไปนะครับ ในในวันนี้นะครับเราต้องขอบคุณนะครับ ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ตลอดจนแก๊งนางฟ้านะครับทั้งอาอีของพี่ไก่นะก็คืออีหน่อยนะครับแล้วก็ คุณป้าวีรสุดานะครับ แล้วก็ป้าหมวยนะครับ แล้วก็ลูกสาวป้าหมวยนะครับ ที่วันนี้นะครับนำของขวัญของรางวัลมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ